ทรงขอให้สาวกเป็นธรรมทายาทอย่าเป็นอามิสทายาท ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นธรรมทายาทคือรับมรดกธรรมของเราเถิด อย่าเป็นอมิสทายาทคือรับมรดกสิ่งของเลย ความที่ควรจะเป็นห่วงของเราในเธอทั้งหลายมีอยู่ว่า ทำอย่างไรเสีย สาวกทั้งหลายของเราก็คงจะเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอมิสทายาทดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอเป็นอามิสทายาทไม่เป็นธรรมทายาทของเราแล้ว เธอทั้งหลายก็จะถูกเขาตราหน้าว่า สาวกทั้งหลายของพระศาสดาเป็นอามิสทายาทอยู่โดยปกติ หาได้เป็นธรรมทายาทไม่เลย ดังนี้ แม้เราเองก็จะถูกเขาพากันโทษว่า สาวกทั้งหลายของพระศาสดาล้วนแต่เป็นอามิสทายาทกันเป็นปกติ หาได้เป็นธรรมทายาทไม่เลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอพากันเป็นธรรมทายาทของเรา และไม่เป็นอามิสทายาทแล้วไซ เธอทั้งหลายก็จะได้รับการยกย่องว่า สาวกของพระศาสดาล้วนแต่เป็นธรรมทายาทกันอยู่โดยปกติ หาได้เป็นอามิสทายาทไม่ ดังนี้ แม้เราเองก็จะได้รับการยกย่องว่า สาวกของพระศาสดาล้วนแต่พากันเป็นธรรมทายาททั้งนั้น หาได้เป็นอมิสทายาทไม่เลย ดังนี้ด้วยเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายจงพากันเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าได้เป็นอมิสทายาทเลย ความที่ควรจะเป็นห่วงของเราในเธอทั้งหลายมีอยู่ว่า ทำอย่างไรเสียสาวกทั้งหลายของเราจงเป็นผู้เป็นธรรมทายาทเถิด อย่าได้เป็นอมิสทายาทเลย ดังนี้